ครับผม
ต้นมงต้นไม้ดูแลป่าดูแลนั่นดูแลนี่แล้วก็อยู่ได้เลยที่บ้าน
ครับ
พ่อแล้วแล้ว
ครับ
อยู่ได้เลย
อื
โควิดบางหันข่อยบ่ไปใส่เลย
ม โอ
ปลาก็อยู่นี่
้ ครับ
ผักก็อยู่นี่
ผักก็อยู่นี่
ไก่ก็อยู่นี่เป็ดก็อยู่นี่ผลไม้ก็อยู่นี่
อืม ครับ อืม
ข้าวก็อยู่นี่
ครับ
เอาบ่ไปใส่แล้ว
โอ้ ไปไสแล้ว
ล็อกประตูแน่นจริงๆบ่ออกไปใส่เลย <laughs> เพราะว่าพยานโควิดบ่ล่ะ
<chuckles> ครับ
สองปีที่โควิดมาหนักๆเลี้ยงตัวเองได้
โอ้สุดยอดครับ
ไม่ต้องไปไหนเลย
ครับ
คันว่าตลาดไปมันอันตรายบอกบ่ต้องไป
แม่นครับ
อยู่นี่นี่
อืม
หากินอยู่นี่นี่
ผักก็ปลูกเอง
ปลูกเอง
นั่นครับ ไก่ปลา
ใครก็อยู่นี่ใครก็ใครก็อยู่นี่
ไข่ก็อยู่นี่โอ้
ประมาณนั้น
นะครับ
พ่อพ่อตาตอนแรกเนี่ยอายบ่เสือดิ
ครับ
เฮาอยู่กรุงเทพฯเอ๊ะเศรษฐกิจพอเพียงตามรอยพ่อเฮ็ดแต่เขาโพดแต่เขาเฮ็ดบ่ล่ะอันโคกหนองนาบ่ล่ะมันเลี้ยงตัวเองได้เอ๊ะมันคือสิได้วะมันคือจินตนาการนี่แหม
ครับผม ครับ
คือฝันนี่แหมเอ๊ะมันแม่นบ่มันแม่นบ่พอเฮามาเฮ็ดแล้วพอลงมือทำแล้วมันใช้เวลาบ่กี่ปี
ครับผมอืม
มันออกดอกออกผลบัดนี้
ครับ
ปลาก็หลายผลไม้ก็หลาย
อืม ครับ
ข้าวก็หลายอันสิ่งสิ่งเรียนรู้ที่เฮาเรียนรู้อยู่นี่
แม่นครับ
เฮาต้องมาเรียนรู้เอง
อืม
คันเฮาวาดฝันจินตนาการอยู่ในห้องแอร์บ่สำเร็จ
บ่สำเร็จครับ
บ่สำเร็จครับ
มีแต่ เขาเอิ้นว่ามีแต่ทฤษฎี ภาคปฏิบัติบ่มี
ลงมาที่บัดดาแลนาดำเลยเนี่ยปฏิบัติเลยเฮ็ดเลยเฮ็ดเลยเอามันเจ๊งมันล้มมันเจ๊งมันล้มแต่ว่าเฮาบ่ได้ลงทุนแบบแบบหลายนะ
<chuckles> ครับ เออ ครับผมแม่นครับ
สมมุติว่าต้นไม้ซื้อมายี่สิบต้นห้าสิบต้นตายไปหา
อา
เอาไม่เป็นไร
ครับ
ก็ซื้อมาเติมใหม่
แม่นครับ
ปลาสมมุติว่าเอามาเลี้ยงร้อยตัวพันตัวตายไปร้อยตัวพันตัวมันก็มันก็บ่เบิดแม่สมมุติเฮามาห้าพันตายไปร้อยจังซี่แหม
แม่นครับ แม่นครับ
ก็ตักออกก็เรียนรู้ไหมมันตายเพราะอะไรนี่เพราะอะไรแล้วมันสิสำเร็จเอง
ครับ แม่นอยู่ครับ มันต้องมีส่วนเสียแล้วจึงสิสำเร็จ
อ่ะ แมน
ครับ
มันเป็นคือการบ้านนี่แหม
ครับผม
มันถือเบิดมันก็เป็นไปบ่ได้เห็นบ่
แม่นครับอ้าย
ร้อยข้อมันก็ผิดไปสามข้อสี่ข้อ
อืม <chuckles>
แม่นบ่ล่ะคือกันคือกันเลยคือกันเลยครับอันนี้อยากอยากเชิญพี่เชิญน้องเชิญอ่าน้องนุ่งอ้ายชายศิลปิน
แม่นครับแม่นครับ อืม ครับ
ให้ให้เอาไปลอกการบ้านเบิ่งว่าเออ
อืม
ถ้าเอามี
ครับ
มีแรงทำรีบทำ
แม่นครับ
คือจังหมู่พวกหลายๆคนบอกว่าถึงที่ที่สิ้นไปที่จากตรงตรงเฮาไปนี่หลายๆคน
ครับ อืม
ตอนตอนลงเรื่องคิดบ่ทัน
แม่นครับ แม่นครับ
ฟ้าวน้ำเงินฟ้าวน้ำงานฟ้าวน้ำนั่นฟ้าวน้ำนี่แต่สุดท้ายบ่ได้เฮ็ดซ้ำบ่ได้เฮ็ดนะบ่ได้เฮ็ดว่าอยากเฮ็ดอยากเฮ็ดแล้วบ่ได้เฮ็ด
อืม อืม ครับผม อืม
นี่คือสิ่งที่เฮาได้ได้กับตัวเองคักๆคือสุขภาพ
แม่นครับผม
โอ้ยยามมื้อเช้ามานี่ย่าง
อืม
ย่างอ้อมสายย่างอ้อมสวน
ครับ มันเป็นการออกกำลังกายไปในตัวเนาะครับอ้ายเนาะโอ
สุขภาพ แม่น ย่าง้เบิ่งสวน
ครับ
ย่างเบิ่งสัตว์ย่างเบิ่งผลไม้เอาเช้าหนึ่งย่างรอบสวนนี่แอแล้วเมื่อยแอแล้วแล้ว
ครับ ทั้งดีต่อสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพใจครับ
แม่น
โอเคเลยครับ สุขภาพใจภาพจิตที่เรามักจั่งซี้
สงบนิ่ง แม่น
โอ้ สุดยอดครับผม
บัดนี้ข่อยเข้าเมืองหลวงได้บัด
ครับ เป็นจั่งใดตอนนี้
สมมุติว่าเข้าเมืองหลวงอาทิตย์หนึ่ง
เออ ครับ
เจ็ดมื้อซ้ำเจ็ดปี
<laughs>
อุ้ยมาทรมานแต่โน
เออครับ เออ
คือรถติดแต่โน
เอ อครับ
คือนั่นแต่โน บัดนี้นัดสมมุติว่านัดหมู่อยู่ละเอียดห้านาทีเด้อเจอกันร้านนี้เด้อห้านาที
<chuckles> ครับ ห้านาทีอีหลี
แต่ว่าอยู่กรุงเทพปุ๊บเจอกันอยู่พระตาปิ่นเกล้าเจอกันอยู่หม่องนี้เด้อเจอกันอยู่สยามเด้อสามชั่วโมง
สามชั่วโมง
เอากันแม่นว่าคัน
แม่นครับ
ต้องนัดกันซ้ำสมมติว่าเจอกันบ่ายสามเที่ยงนี่ต้องออกเดินทางแล้วดิ
แม่นแล้วครับ
เจอกันบ่ายสามเด้อสยาม
แม่น ครับ
แค่ออกเดินทางตั้งแต่เที่ยง
แม่นครับผม
ไปถึงบ่ายสาม
เออ
มันก็ต่างกันมันบ่
ต่างกัน ต่างกันครับ
ต่างกันชีวิตก็ต่างกันอยู่
ครับผม นี่ได้ทั้งอยู่บ้านเกิดเมืองนอนพร้อมนะครับแล้วก็อบอุ่นในการที่ดำเนินชีวิตทุกมื้อนี้
ครับ ครับ ครับ
นะครับ ผมถือว่ามีความสุขแล้วก็สำเร็จ ประสบความสำเร็จแล้วนะครับ จ่าส่ง ร็อคออนซอน เอาบัดนี้ผมอยากย้อนถามในไอ้
ครับ
มันมีเพลงหนึ่งนะครับ ที่มีรักแฟนเพลงให้การต้อนรับและก็และก็ดังอยู่ในเพลงนี้
ครับ
อ่า ถึงชั่วก็ผัวเธอ
โอ้
นี่
ยบอก
เพลงนี้ซื่อดีครับ ซื่อดีแฮงครับเพลงนี้ครับ
อยากจะบอกอย่าบอกอย่าบอกยกเว้น
ครับ
ขันเจ้าบ่ถามข่อยก็ก็คิดบ่ออก
ครับผม
ถึงชั่วก็พอแต่เขามันเขาบ่ได้ว่า
เอาลองฟังจังหน่อยเนี่ยเอาเสียงสดจังหน่อยนะครับ เสียงสดแน่ครับไอ้
เดี๋ยว
เอาก่อนเสียงสด
ข่อยอยากอายแฟนเพลงให้บอกสักวันเถอะ
เอาบอกที่เป็นที่มาของเพลงก่อน
ที่ที่มาที่ไปบ่
ที่มาที่ไปครับ
มันมีที่มาที่ไปแล้วมันก็มีความมันความแบบว่ามันมีความขลังในในในเพลงของมัน
ครับผม
เป็นเพลงของแม่ครู่แม่ราตรีศรีวิไล
โอ
ขอนแก่น้ แม่ครู่เนี่ย
คุณแม่ราตรีเขียนบ่ครับ
คุณแม่คุณแม่ราตรีศรีวิไลเป็นคนเขียน
ปาดสุดยอดของบรมครูหมอลำซิ่งเนาะหมอลำกลอน
มานี่ สมัย สมัยก่อนนี่สิมีหมู่พวกทางขอนแก่นหลายมีไอ้ชาติชายฝรั่งความรู้
อ่า
อ่าฝรั่งความรู้ฝรั่งความรู้แอะ
ครับผมครับครับ